สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับ
ครับและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ อ้าว
เดี๋ยวนี้ เวลาลงคลิปใน YouTube นะ
ครับ
ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม
ทำไม่ทันโอ้ตัดต่อไม่ทันแล้วเอาดิบๆไปเลย
อ่ะ
นะเราไม่ชอบการตัดต่อไม่ชอบการ
ครับผม
fake ขึ้นมาอยากจะให้เห็นแบบว่าจริงๆถ้าหลุดก็หลุดไปเลย
หลุดก็หลุดไปเลย
พูดหลุดก็หลุดไปเลย
ครับผม
นะพูดดีเป็นสีแก่ปาก
พูดมากปากอาจจะมีสี
นะ นะ เอาที่อยู่หน้าผมวันนี้รถเข้าใหม่2คัน นะครับ Triumph Thruxton 900นะแล้วก็ ปีศาจดำ Yamaha
ครับผม
MT09 ABS นะฮะ สองคันนี้ มาในสภาพดำเงาวิ่งวิ่ง1คันและดำด้าน dark dark 1 คันนะ
ดำด้าน
ไล่ที่คันแรก MT09
ครับ
2018 รถมือเดียวเจ้าของมือเดียวรักอย่างกับลูก
อืม
นะอุปกรณ์ตกแต่ง ตอนแรกมีท่อ
ครับผม
ไอ แอโร่บอกซื้อมา
อ๋อ
40,000 ตอนแรกก็คุยตกลงดิบดีได้ทงได้ท่อสุดท้ายพอไปถึงถอดท่อกูซะงั้น
นะถอดไปเลย
ถอดไปเลยให้มารถเปล่า
<laughs> ให้รถเปล่า
เหมือนหลอกกูไป
<laughs>
เอียนึกว่ากูเติมน้ำไปมั้งจะกลับก็กระไรอยู่เอาพูดโชว์แม่งไปเลย
อืม อ่า
นะ เฮ้ย
<laughs>
เป็นไรวะ
อะไรวะ
นะ เอา สภาพรถคันนี้ถือว่าเลี่ยม
ครับ
นะคำว่าเลี่ยมนี่คืออะไรเลี่ยมนี่คือไรที่ติ
ใช่
นะอุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีในส่วนที่เหลืออยู่นะจะมีการหม้อน้ำ กันล้ม Evotech สปูนยกหลัง
ครับ
ยางนี่ยังใหม่ๆอยู่ ครอบถังคาร์บอน นะ แฮนด์
ครับ
คาร์บอนแท้นะเว้ย
ครับแฮนด์คาร์บอนแท้
เห็นอย่างนี้นี่คาร์บอนนะ
หรอ
เรียกได้ว่าไร้ตำหนิ
อืม
นะอุปกรณ์เดิม บางคนท้ายเขาเรียกว่ากันดีดนี่อยู่ครบทะเบียนสวย
ครับ
นะ8 กันยา
8 กันยายน
7779
ครับ
นะเป็นคนชอบ7
อ๋อเป็นคนชอบ7
นะกูยังติดใจท่อถอดท่อกูไหมวะ
<laughs>
นะ เอาถอดท่อไปแล้วขายอย่างเงี้ย
ครับ
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงดัง
ไม่ชอบเสียงดังเลย
แล้วช่วงนี้ด้วย
อืม
กำลังหิวด้วย
โอ้โห
นะ อย่าหาช่องทางให้พวกท่านแดก
ครับ <laughs>
นะไม่ว่าจะเป็นระดับสูงบิ๊กบิ๊ก นะแดกอิฐแดกปูน
ครับผม
ระดับ ล่างจ่าจ่า จ่าจ่าหมวกปิงปองอันนี้ชอบแดกใบเขียวใบแดง
อืม ครับผม
นะ พูดดีเป็นสีแก่ปาก
พูดมากปากจะไป
<laughs> ก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลี่ยมรถสวยนะมือเดียวอย่างที่บอกไป
ใช่
นะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 16,000 โล
16,000โล
สตาร์ทโชว์หน่อยดิหนู นะโอ้โหเลี่ยมจริงไฟหน้า LED เอ้ยไม่ใช่ไฟหน้า LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์แล้ว
นะ ขอบอกเลยไฟหน้าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
นะสำหรับรถรุ่นนี้โคตรแพง
อืม
นะชุดหน้านี่แค่โคมอย่างเดียวน่าจะมี30,000
ไฟหน้านี่
บาท
แพงชิบหาย
ฟังเสียงหน่อยเร็ว โอ้ท่อเดิมยัง
โอ้โหเป็นไง ขนาดนี้ท่อเดิมนะเนี่ย
โหดขนาดนี้ นะ ขี่ไปไหนใครก็มอง
เออเสียงมันโหดนะ
นะ แค่นี้ก็โหดแล้ว
อืม โอ้โห
ใสๆคอท่อใสๆเพราะตั้งแต่ซื้อมามึงไม่ได้ใส่เลย
อืม ใช่ไม่ได้ใส่เลยถอดเอาไว้เพิ่งใส่มาวันเนี้ย
เพิ่งมาใส่ให้กูวันนี้นะ เปิดราคาอยู่ที่
ครับ
215,000 บาท
215,000 บาทโอ้โห
นะและคันต่อมา
สภาพเลี่ยม
ไทอัมนะรถผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีอังกฤษ
นะ thruxton900 มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นโม่งหน้า
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นโม่งหน้า
โอ้โหดูไฟเป็นไงโอ้โห
ไฟหน้า แบบโปรเจคเตอร์ LED นะ LED นี่ก็มีไฟเหลืองรอบๆเป็นวงแหวน
ครับ
บางคนหน้าเป็นเอกลักษณ์เหล็กขนยางข้างหน้ายังอยู่ นะ กาดหม้อน้ำกันหินกระเด็นใส่
อืม
แล้วก็ กาดกันโคลงเนี่ยช่วงล่างเนี่ยแข็งปักนะ
ครับ อืม
เครื่องเลี่ยมๆไอ้ตัวนี้ ขัดออกได้ถ้าใครซีเรียสก็ขัดเอาแต่ว่า
ครับ
สไตล์ของเขาก็คือเวลาโดนน้ำเนี่ย
อ่า
ถ้าไม่รีบเช็ดออกก็เพราะเครื่องมันร้อนจัดไง
ครับ
เครื่องมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่
มันก็จะเป็นคราบอย่างเงี้ย
นะท่อคู่สแตนเลสปลายกลวย ตูดมด ตัวนี้ ท้ายนี่เปื่อยๆแบบนี้เลย
อืม
นะเพราะว่าตัวนี้มันต้องออกแนวนี่แล้วเขาเรียกออกแนวอะไรนะ แนว โอสคู
อืม
โอสคู หมอบตูดไม่มี นะ ท่อคู่ นะสีถังเดิมเงาฉ่ำวิ้ง
จำ
โอ้โห เว้ย ไมค์คันนี้อยู่ที่ ไมค์คันนี้อยู่ที่ อะไรอะ นี่ป่ะ
ใช่
อ้าว ซะงั้น
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไมค์นี้อยู่ที่ 13,000 โล อ้าวกำคลัตช์หน่อยเอ้ยสตาร์ทหน่อย โอ้โห
โอ้โหเดินแบบ
แล้ว ดูรอบเดินเบาของเขานะ
บบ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  เสียงแน่นๆน่ะ โอ้โหแน่นจริงๆ
โอ้โหเฮ้ย เบอร์อีกทีนะ พอ เปิดราคาอยู่ที่ 239,000 บาท
239,000 บาท
สภาพนางฟ้ารถเลี่ยมมาก นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้และเฮียนก
062-835-2742 จัดไป
ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า